นิทานอีสปเรื่องลากับหมา ลาแก่ตัวหนึ่งอาศัยอยู่อย่างสุขสบาย ในโรงนาอันอบอุ่น มันมีข้าวโอ๊ตและหญ้าแห้งกินอย่างอุดมสมบูรณ์อยู่เสมอ ชาวนาผู้เป็นเจ้าของเป็นคนใจดี และไม่เคยให้มันต้องทำงานหนักเลย แต่ลาก็ยังคงไม่พอใจกับสภาพที่ตนเป็นอยู่ ดูสิ ชาวนามีหมาขนปุกปุยอีกตัวหนึ่งด้วย เจ้าหมาตัวนี้มักแสดงท่าทางตลกตลก และกระโดดโลดเต้นไปรอบๆขาของชาวนา ชาวนาเลี้ยงมันไว้และให้มันอยู่ในบ้าน แถมยังให้มันนอนบนตักเขา
มันไม่ยุติธรรมเลย
ลาบอกตนเองเช่นนั้น
เจ้าหมานั้นเป็นที่รักของชาวนา ก็เพราะมันกระโดดท่าตลกตลกไร้สาระ ในขณะที่ฉันต้องลากเกวียนหนักๆไปมาในฟาร์มทั้งวัน เอาละ ฉันก็สามารถทำเรื่องตลกขบขันได้เหมือนกัน
ลาจึงเดินงุ่มง่าม เข้าไปในบ้านของชาวนา และเริ่มหมุนตัวอย่างรวดเร็ว เคยเห็นลาตัวใหญ่ งุ่มง่าม พยายามที่จะเต้นรำด้วยขาสองข้างบ้างไหมล่ะ มันไม่น่าดูเอาซะเลย โคมไฟและจานกำลังปลิวว่อนกระจัดกระจาย เก้าอี้รวมถึงโต๊ะล้มโครมคราม รูปภาพหล่นจากฝาผนัง หลังจากนั้นลาจึงเริ่มหมุนตัวบนพรมและทำท่าตลกอื่นๆ เหมือนอย่างที่เขาเห็นเจ้าหมาน้อยทำ ชาวนารู้สึกโกรธมาก จึงหยิบเชือกเหวี่ยงไปคล้องคอลา แล้วลากเจ้าสัตว์ประหลาดออกไปยังโรงนา เขามัดเจ้าลาตัวนั้นไว้กับข้อของมัน
ไม่มีข้าวโอ๊ตให้แกกินอีกต่อไปแล้ว
ชาวนากล่าว
และจากนี้เป็นต้นไป เจ้าจะต้องทำงานหนักเป็นสองเท่า ไม่แน่นะ เวลาที่เจ้าเหนื่อยมาก เจ้าจะได้ไม่ต้องสร้างปัญหาก่อกวนขึ้นอีก
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
อย่าพยายามเป็นอย่างใครที่คุณไม่ใช่ แต่ควรหันกลับมาพอใจในสิ่งที่ตนเป็นอยู่